สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับที่ 18 นะครับ มกราคมปี 2568 นะครับ เวลาประมาณนี้ครับ 9 โมงตรงนะฮะมาตามนัดนะครับ ลูกค้านะฮะ เบนซ์นะครับ 190E นะครับ มาเปลี่ยนหัวเทียน 4 หัวครับ แล้วก็ สายหัวเทียนนะครับที่ขาดคานะฮะ ก็ดูตามมันไปเลยครับ FC นะฮะ เป็นรหัสรุ่นนี้ครับ W201 นะครับ รหัสนี้เลยครับผม นี่ครับ อันนี้สูบที่1นะฮะ ก็ยังไม่ขาดนะครับ อันนี้ปลั๊กสูบที่2ครับ นะขาดไปแล้วครับ อันนี้ปลั๊กสูบที่3นะครับ ก็ขาดไปแล้วฮะ อันนี้ปลั๊กสูบที่4ครับยังเต็มอยู่นะฮะก่อนเราเตรียมอะไรไว้แล้วครับนี่ฮะ ชุดหนึ่งเลยฮะ4เส้นครับ แล้วก็สายคอยจุดระเบิดครับเนี่ย นะครับ สายคอยหัวนึงจะเป็นตัวเมียนะครับ อีกหัวนึงจะเป็นเดือยโผล่มาอย่างนี้ครับ หัวที่เป็นเดือยโผล่อย่างเงี้ยครับ ให้เสียบเข้าที่คอยจุดระเบิดนะครับ ก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปครับหน้าที่ของคอยนะครับ แล้วก็ หัวเทียนนะฮะทั้ง4หัวนะครับ เตรียมมาแล้วครับ นะอยู่ในกล่องนี้ครับ ที่ผมนั่งบอกนะฮะก็เจ้าของรถไปดึงสายหัวเทียนเองนะครับ เกิดอาการขาดเปื่อยนะครับ นะโคนก็เป็นแบบนี้ครับที่หัก ยางมันจะเปื่อยคานะครับ ขาดคา เพราะว่าอายุการใช้งานที่ นานนะครับ แล้วก็อยู่กับความร้อนนะครับ นะถ้าดึงไม่ดึงเราต้องดึงที่ตัวสแตนเลสตัวนี้ครับ นะถ้าเราไม่ดึงที่สแตนเลสเราไปดึงที่สายดำนะก็จะขาดคาแบบนี้ครับ นะท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงครับในการ เช็คสายหัวเทียนนะครับ ก็ บางครั้งนะเราต้อง ใช้ เทคนิคนะครับในการ ดูแลนะครับ เพราะฉะนั้น ลองหาข้อมูลก่อนนะครับ เวลาจะตรวจสอบเองนะฮะจะได้ไม่เกิดปัญหาครับในภายภาคหน้านะครับ ก็จะทำให้ อยู่ดีๆก็ต้องเสียเงินได้นะครับ ก็คันนี้เป็นลูกค้าเราหลายปีแล้วนะครับ แต่ละปีมาสักปีละครั้งเรามาฮะ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ดีนะที่ยังมาอุดหนุนเรานะครับ ก็เป็นนิทานนะฮะท่านไหนที่ใช้รถรุ่นเก่าๆนะฮะ พวกเครื่อง K7 นะฮะ ก็หมั่นดูแลนิดนึงนะอาการเดินไม่เต็มสูบนะส่วนมากจะเกิดจากหัวฉีดนะครับ ในรุ่นนี้นะสำหรับ K7 นะฮะ กับการปรับตั้งนะครับจาน UFO นะฮะ นะหรือเขาเรียกว่าจานบินนะฮะเพราะนั้นจะมีองศาของการ ปิดเปิดของอากาศนะครับ เพราะนั้นต้องหาช่างโบราณนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้ผมทำมานานแล้วนะฮะก็ได้ผลดีนะครับ แต่เพียงแต่รถละใช้น้อยแล้วนะฮะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับนะมีรถเก่าก็ต้องหมั่นดูแลรักษานะครับให้คงอยู่ในสภาพนะครับ อาจจะนำรถออกมาทานกาแฟฮะ วิ่งธุระใกล้ๆนะครับ ก็ยังมีประโยชน์นะครับ ที่อยู่ในรถเก่านะแต่การเดินทางไกลก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะทุกอย่างต้องพร้อมนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เราด้วยนะฮะ ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมี CLS มาจากอยุธยานะครับนัดไว้ 10 โมงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวถ่าย CLS ให้ดูอีกคันหนึ่งนะถ้ามีโอกาสนะ อาการควันไหลครับ แล้วก็เบรกแข็งนะ เห็นลูกค้าบอกว่าจะค่อยๆขับมานะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับพวกกฎหมายนี่แหละครับ นะฮะก็อยู่กับเรา ปีที่แล้วนะมาซ่อมกับเรานะหมดไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ก็ท่าน ขับ CLS นะแล้วก็บอกใช้น้อยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้วิ่งนะ ก็ตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่อยุธยานะ ก็เดี๋ยวจะขับมาหาเรานะครับผมเกริ่นนำให้ FC ฟังนะเดี๋ยวมี CLS มา1คันนะครับ 10 โมงนะโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวผมจะนำความรู้ดีๆมาเปิดนะครับส่วน ในคันนี้นะฮะ ก็สายหัวเทียนก็อยู่ประมาณสัก 7-8 หมื่นกิโลแล้วครับ นะเสื่อมทุกคัน นะครับมันดูแลนิดนึงนะครับในเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆนะครับ ก็ คงไม่มีอะไรนะในคลิปนี้ครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังครับอู่ อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ